เอ๊24,000โลมันต้องเปลี่ยนอะไรบ้าง
24,000 โล
ครับ
ชุดสายพานก็มีครับผม
สายพาน
ใช่ ถ้า24,000 โลตามระยะรอบนะครับ
ครับ เปลี่ยนสายพาน
ผมก็นึกว่าจะมา1,000 กิโลแรกเนี่ยเห็นรถยังใหม่ๆอยู่เลย
4,000 2,000 20,000
24,000เอง มองดูรถยังใหม่ๆแล้วพี่หนุ่ยนะผมคิดว่าไม่เกิน6,000 โล
รถ ใช้งานกี่ทางไกลครับ
ครับผม
เปลี่ยนสายพานเปลี่ยนหลายอย่างใช่ไหมครับ
เดี๋ยวเช็คดูครับ
ครับ
สาย น่าจะมีกรองอากาศด้วยนะ
ครับ
พี่ยังแพงไหมครับรุ่นนี้
5,000 กว่าบาท
ที่นี่มันไม่มีไงนี่มีแต่ IRC อย่างเดียว
ครับ
1,000 กว่าบาท คู่หนึ่งอะพี่หรือเส้นเดียว
ผู้ครับ ใช้ดีอยู่
ใช่ดีอยู่แม่นว่า
จับถนนดี
แม่นอยู่
ครับ ของเก่าเป็นลื่นๆยังไงผมมันหมดน้ำก็เลยเปลี่ยน
ของเก่าได้น้ำรถเป็นของ IRC
ครับ
ถูตัวนี้บ่ได้แล้วตัวนี้จับถนนดี
ดำปีเลย <laughs> แต่ผมก็ถอดออกมาไอ้เป่าฝุ่นเหลืออยู่แต่ว่ามันฝุ่นหลายๆ
แม่นครับ
ครับ
แป๊บเดียว ออกตัวสั้นโลดฝุ่นไหล
อันนี้ทั้งหอนทั้งสั้นครับเนี่ย ทั้งหอนพร้อมเด้ หอนอืด สั้นเป็นเจ้าเขาก็เขาว่า
แม่นอีหลีครับ
<laughs>
ก็สิมีชุดสายพาน กรองน้ำมันเครื่อง
ครับ
กรองอากาศ หลายพันอยู่เดะครับ
ผมเห็นเขาก็ไม่เป็น3,000มันเด้อ
นะเกินอยู่ครับ
เกินอยู่บ่
แม่น
อ๋อลองเบิ่งตัว
เอาจั่งใดเช็กราคาก่อนบ่
เช็คราคาบ้างก็ได้ครับว่ามีรายการหยังแหน่
ได้
ครับ
พวกผ้าวงผ้าเบรก
ครับเอาตามรอบมันเลยครับ ผ้าเบรกเพิ่งเปลี่ยนไปตอน กิโลนั่นนะครับกิโลก่อนหน้านี้ หน้าหลัง
เบรกยังหนาตึบเลย
ไอ้เพิ่งเปลี่ยนไป ไอ้กิโลว่างั้นน่ะ
ครับ
ครับ
แต่บ่ทันได้บวกอยู่
ท่านบวกกันวะ
แม่น
เอาลองบวกกันกันนะ สายพาน เม็ด
โอ้
โอ้เท่าไหร่
ไปเรื่อยแท้วะ
<laughs>
ว่า
5,600 5,600
<laughs>
5,600
แม่นครับ
เออ
เอาเรื่องอยู่เดะ
โคตรเก่ง
หรือน้ำมันเครื่องเจ้าสิเอาเป็นธรรมดาบ่
น้ำมันเครื่องบ่ปานใดดอกน้ำมันเครื่องเออ
แม่นอยู่
กรองอากาศ มาแพงสายพานกับเม็ดบ่
แม่นครับ ตัวอื่นก็
700
พอได้อยู่
ซ้ำยังครับนี่
ไอ้ที่เป็นชามอยู่ข้างหน้านะครับชามใส่เม็ดกับชามใบพัดอะ
อ๋อไม่ต้องเปลี่ยนบ่
ตามรอบมันเลยครับหรือพี่สิตัดออกบ่
อ๋อ เดี๋ยวเอาตามเรามาก็ได้ครับ เก็บของเก่าไว้
อยู่ในราคา
เอาอะไรก็ได้อะไรอยู่ดอกที่ <laughs> ปาด 5,000
มัน
ตาม
หนักอยู่ครับยามเปลี่ยน
หนัก
ครับ
25,000เอาได้ตามรอบมันแหละครับเอาเลยนี่เยอะเงิน
สนิมกิน
เอาอันนี้ อันนี้บ่
อ่า
เอาเนี่ย
อ่าคือบ่ได้
เอาบอกนี้ออก
แตกไปแล้วครับ
เอาครับ
ก็คือว่าถอดเป่าฝุ่นอยู่
โอ้ขนาดบ่เป่าเลยครับเนี่ย คันแม่นบ่ถอดเนี่ยฟ้องเลยนี่
แผ่นกันพร้อมแล้ว ฮ้อนคักอีหลี
มันก็บ่ได้เป็นลึกปานใดเนาะ
บ่ปานใดสิตัดเม็ดออกบ่
ตัดเม็ดออกอันหนึ่งก็ได้
มันหนักแรงเนาะตัวนี้ตัวเดียว
เออครับมันหนักแรงโพด5,000กว่าบาท มันสึกอยู่แต่ว่ามันบ่ได้สึกเป็นแนวเดียวนะมันพอกลิ้งได้อยู่
ครับ
เอาอันนี้ไปก่อนครับ อันนี้อิหยังก่อนเนี่ย
ตัวนี้เป็นชามตัวนี้ครับ
ชามสิเปลี่ยนอยู่บ่วะ
แล้วแต่เจ้าเด้ <laughs> เฮ็ดตัดออกบ่
ร้อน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  ผมว่ามันก็
ก็พอได้อยู่
พอได้อยู่ ใส่นี่ไปก่อนเลย
เนาะ
เออมัน
เอาชามบ่มีดอกตัวนี้ต้องเอาตัวนี้บ่ได้แล้ว
เออแม่นเอาอันนี้เอาเลยครับ
ตัวนี้100กว่าบาท
ครับ อันนี้มันหนักกว่า 700 1,600
ตัวนี้ 1,600
โอ้แสดงว่านี่แพงกว่านั้นเพิ่น
แม่นครับ1,633 บาท
เออ อืม โอ้ยเอาอันเก่านี่ได้1,600พุ่นเว้ย แล้วค่อยเปลี่ยนรอบหน้าดอก
ตัดออกบ่ครับ
ครับตัดเลยครับตัดเลย
เป็นตัดออกสามอันเนาะ
แม่นครับแม่น โอ้เม็ด1,600พี่น้อง ไอ้ตัวน้ำมันนี่มันออกจากกองหรือออกจากไส
ครับดูดมาจาก ในเครื่องนะครับ
บ่
ของมันตันเร็วรุ่นนี้ครับ
ครับ
กับ ADV 350อีกตัวหนึ่งตัน
จังว่า ผมเปลี่ยนแล้วผมเปิดเบิ่งเอาบ่ทันพอคาวก็ฝุ่นเต็มแล้ว
แม่นครับ ต้องทำใจของอากาศฟอร์ซ่า
ครับ 124
123ครับ
123
แน่นอยู่ไหน แน่นว่าแน่นอยู่ไหน123แน่นอยู่ไหน เอาไหม แต่ว่า เงามันทั้งเสียงทำไปพอดีเลย จับไปแหนด้วย ยกไปข้างหน้า
ก็ไปอีกหลายเติมนะ
ระวังมือครับ
มันสมมติมันเนี่ยครับ
ฮะ ตัวนี้74
74
ได้แล้ว
บอกอยู่ว่าพี่เสกอะ
บ่ออกเสีย
เสียกอ อัตราขันแน่นมันบ่ได้เครื่องก่อสร้างเนาะ
ถ้าเปลี่ยนกรองนี่เติมอยู่ประมาณจักลิตร
1.4ครับผม
1.4 ถ้าบ่เปลี่ยนกรองเด้
ครับถ้า 1.3ครับ
1.3 1.4
รุ่นของเจ้าเปลี่ยนเม็ดรอบหนึงนี่แพงกว่าพี่เสกเปลี่ยนเบิดชุดอะ
<laughs> โอ้มันแพงกว่านี้1,600
อีหลีครับผม เปลี่ยนเบิดชุดประมาณ1,300มั้งพี่เสก
อืม ก็คือเปลี่ยนชุดอันคือกันนี่บ่
เปลี่ยนคือกันเขาของพี่ที่เปลี่ยนเบิดซุอย่างหารายการในชุดอะ
อ๋อ ยัง
คือ
บ่ซ้ำนี่
ยังบ่ซ้ำเจ้าเปลี่ยนเม็ด <laughs>
เสาแก้ว
เจ้าเปลี่ยนเม็ดชุดเดียวแพงกว่าอีก ไอ้ชื่อบ้างได้ก็ช่อง YouTube เจ้า
บีเมืองชนครับ
ฮะ
บีเมืองชน
บี
ครับ
ขอไปเบิ่งเด้อสิไปได้ไปติดตามเบิ่งว่า
ครับผม <laughs> เบิ่งเลยครับเบิ่งเลย เฮ็ดไปเลยทุกหัวไปซั่นล่ะครับ
บีภาษาไทยนี่บ่ครับ
ครับแม่นครับ เว้นวรรคครับเว้นวรรค เมืองชนชนนอหนูเด้อ
จั่งซี้บ่
แม่นครับนี่นะ เออนี่ล่ะครับนี่
อ๋อ
ไปยังเฮ็ดไทยเบิดนั่นล่ะครับ
บ่ผมกดติดตามเดี๋ยวสิเข้าไปเบิ่ง
ครับผมครับ ขอบคุณครับอ้าย
ครับผม อันอะไรเจ้า
ครับ
ไปเบิ่งเด้อ
ครับผมหลังจากที่เราได้ไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเช็คระยะ 24,000 โลนะครับ ครับนี่ก็คือยอด ที่ตัดออก จากรายการวะ3รายการครับผม เหลือประมาณนี้ ครับก็คือตัดออกเป็นเม็ด เขาเอิ้น เป็นเม็ด เม็ดตัดเม็ดออกแล้วก็ จานสไลด์บ่เขาเอิ้นเรียกว่าชามอะครับ ตัดออก3รายการชามซ้ายและขวา คำว่าตัดออกนี่ก็สิค่าสิอยู่ประมาณ 5,000 กว่าบาท 5,600 ครับผม โอ้ อันนี้คือเช็คระยะครั้งใหญ่ จุกอยู่ครับ จุกอยู่ <laughs> เบิ่งโลด อันนี้ก็มีน้ำมันเครื่องสังเคราะห์แท้ครับผม 2 กระปุก กระปุกละ210 บาท เป็น420ใส่กรองอากาศ เอ้ย ใส่กรองน้ำมันเครื่อง ใส่กรองน้ำมันเครื่อง574 บาทครับผม ใส่กรองอากาศ231 บาท ชุดแผ่นสไลด์ แผ่นสไลด์นี่คือ170กว่าบาท76 บาท สายพานขับเคลื่อนนี่1,300ครับผม ค่าเม็ดมาอีก1,600ชามอีกเท่าใดอ่ะ ชามอีกสิประมาณ1,000กว่าบาท ถ้าเพิ่มมาก็ประมาณ5,600อันนี้คือ ตัดออกแล้ว อันนี้คือยอดตัดออกแล้ว ครับผม นี่ก็คือเป็นรายการการเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง การตรวจเช็คระยะ 24,000 โลครับผม บอกเลยว่า ปาดเหงื่อเบาๆพี่น้อง ถ้าบ่ตัดออก3รายการนี่5,600อันนี้ตัดออก3รายการนี่อยู่2เบ็ดเสร็จแล้วรวมค่าสร้างอยู่ประมาณ2,900โอเคครับผม ครับสำหรับคลิปนี้คลิปถ่ายน้ำมันเครื่อง 24,000 โลนะครับ เช็คระยะ 24,000 โล บีเมืองชลก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับ ฝากกดติดตามนี้ด้วยครับผม ครับสวัสดีครับ